ไอศครีมของเย็นที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นของวิเศษในเมืองไทย คลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่าถึงต้นกำเนิดของเจ้าไอศครีมมาแล้ว งั้นคลิปนี้จะพามาดูวิวัฒนาการของเจ้าไอศครีมในเมืองไทยกันบ้าง คาดการณ์กันว่าไอศครีมเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยในสมัยรัชกาลที่ ห้า ขณะนั้นพระองค์เสด็จประพาสประเทศอินเดีย ชวา สิงคโปร์ และที่สิงคโปร์นั่นเอง พระองค์ได้ลิ้มลองของเย็นที่เรียกว่าไอศครีมเป็นครั้งแรก พระองค์รู้สึกถึงความพิเศษในสิ่งนั้นมาก จึงขอซื้อเครื่องทำน้ำแข็งกลับมาที่ประเทศไทยด้วย จริง ๆ เป็นเพียงเครื่องทำน้ำแข็งเท่านั้นนะแล้วนำมาราดด้วยน้ำผึ้งท็อปปิ้งด้วยผลไม้ต่างๆ เท่าที่จะหาได้ ตอนนั้นเนี่ยคนที่มีโอกาสได้กินน้ำแข็งหวานก็มีแต่พวกเจ้าขุนมูลนายทั้งนั้นแหละ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในแดนสยามของเราเรียกเจ้าน้ำแข็งราดน้ำหวานนี้ว่าหวานและเย็นนั่นเอง ต่อมาในรัชกาลที่เจ็ดเจ้าหวานเย็นเนี่ยขยับเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นแบบแท่ง ด้วยการเอาน้ำเทใส่ถังสังกะสี เติมด้วยน้ำผึ้งลงไป พร้อมเขย่าเขย่าหมุนหมุนไปมาไปมาจนเป็นแท่ง เชื่อว่าใครที่เป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบเนี่ยจะต้องทัน และพัฒนาจนมาถึงการเริ่มผสมน้ำตาล กะทิและอื่นๆ ในรูปแบบทรงสี่เหลี่ยม ขณะนั้นชาวต่างชาติมีอิทธิพลกับคนไทยมากเสียเหลือเกิน เมื่อพวกเขาได้กินดังนั้น เขาก็บอกว่านี่มันเหมือนไอศครีมบ้านฉันเลยนะ ถ้าอยู่กับฝรั่งเราเรียกมันว่าไอศครีม แต่เมื่อฝรั่งกลับไปเราก็เรียกตามสำเนียงไทยเราว่าไอติม และเจ้าไอติมที่ผสมน้ำตาลและกะทินี้จึงได้ชื่อเก๋ๆว่าไอติมตัดนั่นเอง ใครกินทันยกแขนขึ้นให้ไวเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้าไอติมก็พัฒนาเปลี่ยนรูปทรงในแบบต่างๆ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เพราะทุกอย่างมีเรื่องราวกดติดตามได้ ถ้าใครทนร้อนไม่ไหว